โอ้โหรีบไปประตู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  โอเคเพราะว่าเราไป โอ้ย ดูดโอ้ยเหรอ มันมา ไม่เล็กไม่ใหญ่ไป ไม่นะโอ้ โห สวัสดีเพื่อนๆ เดี๋ยวเราเจอ hunter เนี่ย เมื่อกี้เห็นมันเดิน เราจะเล่นเป็นอะไรดี อันนี้มีนาอุสนะ อันนี้ตัวละครไหนฟรี คาวบอย เราถามว่ามีหรือจะมี เล่นอะไรดีหน้าเล่นอะไรที่เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนมั่งเราคาวบอยอยู่ด้วยกัน นี่ นี่คือบ้านี่เซ่ จะพาไปดูของดี ก็เดินไป ที่โคตรหินอยู่ตรงนั้น โอเค รอไป โอเค วันนี้ก็เรามาเล่นเป็น Survivor ดูมั่งนะ ผม ก็ไม่ค่อยถนัด Survivor มากนะ ก็จุกไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะ โอเค ซึ่งช่วงนี้คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยประมาณ10กว่านาทีนะ หลังจากที่เมื่อก่อนก่อนอันนี้ผมก็จะอัดคลิป เคยเจอตัวเซฟประมาณ20นาทีนะ แต่ว่าตั้งแต่คลิปบารี่มาจะเริ่มแบบน้อยๆลงนะ เพราะว่ามันก็ใกล้เปิดเทอมแล้วผมก็จะนี่นะ ได้แบบเวลาในการตัดต่อแล้วผมก็มีโปรเจกต์ใหญ่อยู่ ก็เลยแบบ อาจจะไม่ค่อยมีเวลาว่างตัดต่อนะ โอเคเพื่อนเชียร์เดอร์โดนตีในโลกภาพถ่ายแล้ว ไม่โถ่เอ้ย แล้วคาวบอยจะมีประโยชน์อะไรนี่ มันต้องมีมั่งแหละประโยชน์อ่ะ ชึบชึบชึบ อ่ะ 56% แล้ว ชึบ ตัวละครไหนปั่นไฟเร็วที่สุดในเกมนะผมก็ไม่แน่ใจนะใครรู้ช่วยบอกทีทนายป่ะหรือว่าลูก้า ลูก้าหรือลูก้าไม่แน่ใจเลย ถ้าเกิดใครรู้ว่าใครปั่นเร็วสุดในเกมนี้ก็ช่วยคอมเมนต์มาบอกได้นะ ผมก็ไม่เล่นเกมนี้นานแล้วมันก็มีตัวละครใหม่เข้ามาก็ไม่รู้ว่า มีตัวละครไหนปั่นเร็ว นี่ไงโลกภาพถ่ายเฮ้ยมันอุ้ยเอาเพื่อนหมอโดนตีแล้วในโลกภาพถ่าย โอ้ย เออมันอยู่ข้างหลัง โอ้ย เอ้าเพื่อน มันเอาผมแน่แล้วมันผมเป็นคาวบอยอ่ะ อย่า โอ้อย่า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  ผมจะเป็นคาวบอยแต่ว่าผมก็มีจิตใจนะ ใช่เหรอ โอ้โหโถ่เอ้ย ทางกระบอกไม่ถนัดเลยฮะ ไม่เล่น Survivor ไม่ถนัดเลย มันมามันมา มันหนีมันมา เพื่อนเพื่อน มันจะมาแน่เลยตอนนี้ก่อนไหม หรือจะฮิวก่อน โอ้ไม่นะโอ้โหเจ็บกันหมดทุกคนเลยอ่ะ เออช่วยได้แล้วเอ้าไม่นะจิตรกร ไม่จิตรกรนี่เป็นไอ้นี่ปะจำชื่อไม่ได้ไอ้หน้าเหมือนผู้หญิงอ่ะ เป็นบอย ไม่โอ้โห ทำไมหลังๆจะแต่คนจะเล่นโจเซฟโหดๆทั้งนั้นเลยเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราจะไปช่วยเพื่อนตรงนั้นกันไงเนี่ย ถ้าปั่นก็เพิ่งได้แค่4เครื่องเอง รอก่อนนะเพื่อนเดี๋ยวเราไปช่วย เพื่อนเองโอ้หมอจะรอดไหมเนี่ย ไปไปไป ชิบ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  โอเคโอเคโอเค มันมีอะไรพังกล้องถ่ายรูปของโจเซฟได้ไหมไม่น่ามียัง โอ้หมอถ้าโดนหมอโดนจับอีกรอบนี่คือ เรียบร้อยนะ โอ้ยผมจะไปช่วยจิตรกรเนี่ยโอ้โหมันถ่ายรูปแล้ว หรือเราไปโอ้โหมันอุ้ยมัน อยู่นู่นอ่ะโอเคโอเคขอช่วย กูจะไปช่วยเพื่อนยังไงเนี่ย ให้หมอฮิวตัวเองได้ อยากไปช่วยเพื่อนอ่ะจะไปช่วยไงดี มันก็ต้องมีแค่เราเท่านั้นที่ไปช่วยได้แต่ว่ายังผม โห โอเคโอเคเดี๋ยวไปช่วยเดี๋ยวไปช่วยเพื่อน เสร็จแล้วไปไปไป อ๋อนี่ไงมีคนกำลังไปช่วยอยู่เหมือนกันไปไปด้วยกันไปด้วยกัน เอ้าผมโดนตีนี่หว่า สวย เอ้าหุยคนเล่นโจเซฟคนนี้หัวเนี่ย โอเคผมเตรียมตัวเจ็บได้เลย โอ้โหแล้วล้มกันหมดเลย โอ้โห โอเค ตัวจริงมันน่าจะออกมาแล้วโอ้ยผมเริ่มเจ็บแล้วเนี่ย สวยแล้วสวยแล้ว ผมไม่ได้ใช้ประโยชน์ของทักษะคาวบอยเลย อะไรเพื่อน เออ โอเค ไม่ อึ๊บอึ๊บ โอ้โห ผมเล่นคาวบอยไม่เก่งไม่เล่นไฟเวอร์ไม่เก่งไปแล้วเพื่อนไปแล้ว โหโจเซฟโหดเกิน ไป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  โอ้ยเพื่อนไปไปไปเพื่อนเพื่อนโอ้โห โหดเกินโจเซฟ โอเคโอเคฮิวฮิวฮิวรีบฮิวรีบฮิว หรือมันจะมาเอาผม เอ้ยเร็ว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 รีบพิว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 เร็ว รีบพิว ไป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 โอ้ยไม่โดนไม่โดนช่วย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 สเต็ปจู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  ดิ้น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 ไม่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  โอ้ โอ้มาเล่นโจเซฟโหดเกิน มาเล่นโหดเกินโอ้ยผมไม่รอดแน่เลย ผมไม่รอดแน่เลย ไม่นะทำไงดีผมไม่รอดแน่เลย มันถ่ายรูปอีกแล้วไอ้เฉยได้มีคนช่วยแล้ว เพื่อนเพื่อนมาช่วยหน่อยได้ไหม โอ้แต่ โดนเล่นโจเซฟมันตึงเกินอ่ะจะไปสู้มันยังไงเนี่ยโอ้มันอยู่นี่ โหมัน โจเซฟมันก็ตึงเกินตึงเกินโถ นายโจเซฟ โปรดให้อภัยพวกเราด้วยเถิด ไม่ได้แอมหรอกไม่ได้แอมหรอกไปอุ้ยไม่โดนมันต้องโดนสิ่งของมันถึงจะพุ่งไปเป็นสไปเดอร์แมน อ๋อมันอยู่ไหน มันอยู่ไหน มาสาบตัวเดี๋ยวมาสาบตัวก็ไปตีผมในโลกภาพถ่ายเหรอ ว้ายมันอยู่นี่ โอ้ยเป็นการเลย ผมไม่รอดแน่เลยทุกคนผมตายแน่ไม่ได้ตายกับคือหาแน่ ลาก่อนนะทุกคน โอเคมาไปดูเพื่อนกัน แล้ว skill วิ่งจะมี cooldown ไปทำไมเนี่ยก็ไม่ได้อะไรนะโอเคดูเราเผื่ออาจจะเสมอก็ได้นะ โอเคสวัสดีเพื่อน มันอยากเป็นเหมือนอมองอะช่วยตายช่วยปั่นเครื่องไม่ใช่ตายอีกแล้วเลยโอเค โอเคนี่เป็นกล้องถ่ายรูปเป็นรูปเค้กเนาะ เพื่อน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  ตอนนี้โจเซฟมันอยู่ไหนไม่รู้โอเคอีกสองเครื่องไปเร็ว เราเอาใจช่วยพวกเธอ เป็นผู้ชายผู้หญิงเนี่ยคนเล่นอ่ะ โอเค เดินได้อย่างเดียวเนาะ ชิบชิบชิบ ไม่ได้เหมือนไอเกมThe Ghost นั่นแหละ ช่วย โอเคมันถ่ายรูป เข้าได้ปะ เข้าไม่ได้ปะ เข้าไม่ได้อ่ะโอ้ โอเคเพื่อน โอเคเดี๋ยวเครื่องอีก2เครื่องเนาะ โอเค เราจะได้ออกไปกันแล้วเพื่อน อันนี้ทำไมเหมือนในรูปถ่ายมันมีเป็นอะไร เป็นเลนส์กล้องเหรอ โอ้โห มันออกมาจากปากของเค้กเนี่ยตอนนี้เราปั่นเครื่องนี้อยู่มันน่าจะโอเค ตอนนี้โจเซฟอยู่ไหนก็ไม่รู้นะเฮ้ยนี่ไงเราจะโอ้โห โอ้โหโจเซฟ ไม่มีโอกาสให้เพื่อนผมได้ทำอะไรบ้างเลยไง โอเคโอเคโอเค อีกกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยผมดูไม่ได้ว่ามันว่าเพื่อนเหลือปั่นอีกเท่าไหร่เนี่ย โอ้ยไม่นะหมอ ไม่นะหมอเอ้ยหมอก็ไปดิถ้าหมอโดนจับเนี่ย หมอไปดิเพื่อนลงหลุมเลย เพื่อนลงหลุมได้เพื่อนรู้ทางหลุมไหม เพื่อนน่าจะรู้มั้งเนี่ยเดินไปอย่างนี้น่าจะรู้ทางหลุม เพื่อนทำอะไรอ่ะ เฮ้ย <laughs> มันมองไม่เห็นนะเมื่อกี้ เพื่อนไปเพื่อน เราบังไว้อยู่ถึงจะไม่ได้บังจริงๆ โอ้ยโอ้ยโอ้ยหลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหน หลุมอยู่ไหนหลุมอยู่ไหน เอาปีนก็ไม่ได้อีกทำอะไรไม่ได้เลยเราจะเดินเนี่ย โอเคโอเคโอเค โอเคเพื่อนไป เพื่อนน่าจะรู้ทางหลุมอยู่หรือเปล่า ชิบ โอ้ไป หลุมอยู่ตรงนี้เนาะ ไม่ ว้าวจบแล้วหลุมแล้วหลุมอยู่ไหนเนี่ย หลุมอยู่ไหน โอ้ไม่นะเพื่อน โอ้ ไม่จบแล้ว ก็อยู่นี่นี่ เราทำอะไรอ่ะ เอ้ามันจะปล่อยเพื่อนเหรอ คือมันจะปล่อยเพื่อนใช่ปะ อันนี้คือมันจะปล่อยเพื่อนเหรอ หรือมันแค่ยังอยากสนุกต่อโอเคไปเพื่อนเอ้ยหรือมันมาอ่ะ What the เอ้าสรุปจะยังไงเนี่ยจะจับหรือว่าจะเล่น จะเป็นมิตรหรือจะเป็นศัตรู นะ โจเซฟนายนี่จังเจ้าเล่ห์เหลือเกินโอเค เอ้า ไป เอาแล้วมันเล่นอะไรกันเนี่ย เล่นอะไรกันเนี่ยเล่นอะไรของพวกคุณเนี่ย ไปเร็วๆจะรีบจบเกมดิ โอ้โหดูลีลาลีลาโอ้ลีลา สนุกเขาเลยนะโอเคก็ไม่รู้ว่าใคร อันนี้น่าจะไปจับจริงกันมั้ง โอเค นี่คือเขาอ๋อนี่ไงพาไปที่หลุมโอเคโอเคถือเป็นทันที่มีความใจดีอยู่ในตัวนะ ให้คนสุดท้ายลงหลุมไปเพื่อนลงหลุมไป โอเค นายใจดีมากเลยนะแต่นายก็ใจร้ายกับเรานะ <laughs> สำหรับคลิปนี้ขอต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับที่ชอบก็กดแชร์กันแล้วก็ subscribe ด้วยกันบ๊ายบาย